สำหรับวันนี้นะคะใครที่อยากเรียนรู้นะเรื่องระบบธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะหรือว่าคุณจะมีที่ดินและอยากจะพัฒนานะสิ่งที่อัปเดตสำหรับปีนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการสร้าง status การขายนะคะซึ่งปกติแล้วนะคะเวลาคุณทำการตลาดเนาะคุณจะสอนตั้งแต่เรื่องของการทำการตลาดจากการตลาดแล้วเมื่อคุณได้ลูกค้าแล้วนะคะคุณเอาขึ้น status คุณเอาขึ้น status ยังไงนะคะให้คุณไม่หลุดจากการติดตามลูกค้านะไม่ว่าจะเป็นระบบการ alert นะคะติดตามลูกค้าทุกสามวันห้าวันต้องเสนอราคานะคะแล้วก็ต้องติดตามว่าเออลูกค้าเนี่ยมีปรับแบบไหมหรือว่ามีชอบหรือไม่ชอบตรงไหนนะคะมันจะมีระบบ alert ของมันเลยโดยครูปุ๊กวางแผนไว้นะคะโดยระบบนะจะสามารถเตือนนะคะผ่านใน ไลน์ แอดได้นะคะแล้วคุณก็จะสามารถเห็นเลยว่าวันนี้นะคะเราคุณควรจะติดต่อลูกค้าคนไหนมั่งเพื่อไม่ให้พลาดแม้ว่าคุณจะตั้งปฏิทินไว้หรือคุณจะตั้งใน Excel ไว้ถ้าคุณไม่ได้เข้าไปดูรับรองค่ะว่าคุณก็จะหลุดเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยการระบบเตือนแบบนี้นะคะคุณปุ๊ก create ไว้แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขายหรือก่อสร้างวันนี้ลูกค้านะคะสามารถที่จะ login นะเข้าไปใน ไลน์ แอดเพื่อดูเอกสารของตัวเองดูรูปถ่ายดูกล้องวงจรปิดในระบบได้ทั้งหมดนะคะสำหรับลูกค้าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ในระบบก่อสร้างของเรานะคะเราจะมีการเตือนนะเป็นการ alert เตือนเลยว่า เอ้ยตอนนี้ต้องส่งงานอะไรแล้วแล้ว late ไปกี่วันหรือล่าช้ากี่วันหรือเสร็จงานตาม target แล้วถ้าไม่เสร็จคุณจะต้องใช้เวลาอีกกี่วันอันนี้คือปุ๊กทำระบบทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นฝั่งขายหรือฝั่งก่อสร้างนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบพวกนี้เนี่ยเรา ไม่ต้องมานั่งดูแบบเป็น manual อีกแล้วนะคะเราพัฒนาไปจนเราสามารถ alert ให้ในทีมงานเราเนี่ยทำตามแผนงานตรงนั้นได้แล้วเราก็จะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นคุณก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นคุณก็จะสามารถเอาเวลาพัฒนาส่วนอื่นได้โดยที่ต้องไม่ต้องไปเข้าหน้างานทุกวันคุณก็เห็นภาพทั้งหมดได้นะคะดังนั้นเนี่ยระบบการก่อสร้างทั้งหมดนี้นะคะตั้งแต่ขายจนถึงส่งมอบเนี่ยครูปุ๊กได้ทำระบบพวกนี้ไว้หมดแล้วใครสนใจระบบดีๆแบบนี้นะคะเราอยากจะเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราทำยังไงเราตั้ง status ยังไงแล้วเราดูแลมันยังไงนะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ ไลน์ แอด แอดระเบียงขาวนะคุณจะ ได้คอร์สนี้เข้าไปเลยนะคะในเรื่องของการปรับระบบหรือใครนะคะที่อยากจะ ใช้ระบบนี้ในรูปขององค์กรหรือให้ไปพัฒนาองค์กรให้หรือว่าในรูปแบบของ private coaching แบบเต็มๆเลยแล้วเอาข้อมูลธุรกิจของคุณมาคุยกันก็สามารถติดต่อไปที่ ไลน์ แอดได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าวันนี้เรารู้ว่าการขายเป็นเรื่องสำคัญการตลาดก็เป็นเรื่องสำคัญและที่สำคัญกว่าก็คือการส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าแบบทันเวลาแล้วก็ถูกใจลูกค้าได้คุณภาพด้วยอันนั้นเนี่ยก็เป็นอันนึงที่สำคัญการติดต่อสื่อสารกับลูกค้านะคะแบบใกล้ชิดหรือว่าแบบที่ให้เขาเข้าใจทุกขั้นตอนอันนี้สำคัญที่สุดแต่ทำยังไงไม่ให้คนของเราหลุดแล้วก็ทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ย ได้เออแสดงความคิดเห็นหรือว่า คุยกันก่อนก่อสร้างนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดการผิดพลาด อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวช่วยสำหรับเจ้าของธุรกิจ แล้วก็เป็นตัวช่วยสำหรับนักขายนักบริหารทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้ค่ะที่ ไลน์ แอด แอด ระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ